นะครับ location นี้นะครับผมสำคัญที่สุดเลยก็คือบ้านของเราต้องบอกว่าเราสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับผมเพื่อภาคนี้โดยเฉพาะนะครับแม่ท้องแก่ท่านหนึ่ง
ท้องแบบนั่นนั่นนั่นใช่ไหมล่ะ
ว่านั่นนั่น ไหนดูโชว์แหวนหน่อยโชว์แหวน
อะไรอะแปลกแล้วนี่แปลกแล้ว โอ้
แล้วนอกจากท้องเนี่ยการที่คุณมีหนวดเนี่ยมันเล่นยากขึ้นไหมครับ
แปะมานะครับ เพราะจริงๆมันไม่มีอยู่แล้วนะผมก็ต้องแปะมานี่ประมาณ 2 กิโล เหมือนผมต้องแบกน้ำหนัก2กิโล แล้วมาทำจากไวเบเนียม
รวมกันฆ่าไอ้ผีชุดดำไปแล้ว
อืม
แล้วทำไมมันยังมีเรื่องราว
อืม
ที่จะมาเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้อีกหรือว่า
หรือมันเป็นตัวเดิม
หรือมันยังไม่ตาย
หรือเราฆ่าผิดตัว
อืม
หรือว่าเรื่องราวทั้งหมดเราฝันไป
เฮ้ย
บ้าไปแล้ว
ไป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 
หรือว่าความจริงแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หรือจริงๆแล้วไม่มีภาค3
สวัสดีครับทุกคนทุกคนอยู่กับรายการลงไปกองครับผมเย้วันนี้ครับเราอยู่ที่กองธี่หยด 3ครับอยู่กับผมครับเฟรนพีระกฤตย์ครับเหมือนเดิมครับผมเรามีนักแสดงมากมายครับวันนี้ในธี่หยด 3ของเราครับมีพี่แบร์นะครับผมมีพี่จูผมนะเดนนิสนะครับนีน่าพี่เฟสนะฮะแล้วก็อีกหลายๆคนนะทีมงานต่างๆเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าเบื้องหลังการทำงานวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปดูครับ let's go นี่ครับผมสิ่งแรกนะครับ location นี้นะครับผมสำคัญที่สุดเลยก็คือบ้านของเราต้องบอกว่าเราสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับผมเพื่อภาคนี้โดยเฉพาะนะครับเป็นสร้างบ้านเต็มเลยเราแบบให้ความสำคัญกับ location นี้มากๆนะครับเพราะว่าเราต้องเห็นบ้านเห็นภายในบ้านตัวต่างๆนะครับผมเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับผมว่าเป็นไงบ้างนี่เขาคลุมผ้าเพราะว่าเดี๋ยวถ่ายเป็นกลางคืนนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ <coughs> เนี่ยครับแล้วก็ <laughs> มีพี่ที่อยู่บนหลังคานะครับผมซึ่งเดี๋ยวเขาจะคอยสอยมะม่วงเก็บกินเอามาตำกับส้มตำกินวันนี้ไม่ใช่นะเป็นพี่ทีม lighting นะครับทีมหน้าไฟครับทีมแสงทีมเสียงต่างๆทีม prop เอ่ยอะไรเอ่ยต้องบอกว่า prop ภาคนี้นี่คือสุดยอดมากนะครับอยากให้ไปดู prop กันจริงๆเพราะว่าคือ prop อันนี้ถือว่ายังไม่ได้แบบเอ้ยดูอะไรมากแต่ว่าต้องดูข้างในข้างในนี่คือเสกล้วนๆนะครับ ไปดูกันครับ ครับผมและนี่ก็อยู่กับช่างหน้านะครับ
ว้ายไปแล้วเอา
ไปซะแล้วและเราอยู่กับแม่ท้องแก่ท่านหนึ่งญาติ ไปทำอะไรมาเนี่ย
ท้อง ท้องแบบนั่นนั่นนั่นใช่ไหมล่ะ
ว่านั่นนั่น ไหนดูโชว์แหวนหน่อยโชว์แหวน
อะไรอะ
รู้พูดไปก่อนใช่บทจากภาคนี้ต่างแตกต่างต่างแจกจากภาคก่อนยังไงบ้าง
ทางแตก จากภาคก่อนยังไงบ้าง ก็นั่น
นั่นอยากมาอยู่ด้วย
ก็คือค่อนข้างที่จะแตกต่างเพราะว่าเรามีบุคคลที่สามในร่างกาย
เฮ้ยบ้านั่นก็คือ
ก็คือลูก
นั่นก็คือ
ใช่ นี่แหละแปลกแล้วนี่แปลกแล้ว
ไม่มีจะ
โอ้
ด้วยความที่เราท้องเราเล่นยากขึ้นไหม
ยากขึ้นเพราะว่ามันก็ค่อนข้างหนักอยู่
ใช่
นี่ประมาณ2 โล
แล้วนอกจากท้องเนี่ยการที่คุณมีหนวดเนี่ยมันเล่นยากขึ้นไหมครับ
จริงๆหนวดเนี่ยผมก็แปะมานะครับเพราะจริงๆมันไม่มีอยู่แล้วนะผมก็ต้องแปะมานี่ประมาณ2กิโลเหมือนผมต้องแบกน้ำหนัก2กิโล
หนวดเหลืออะไรวะงง
หนวดทำ
ผมลาพันเซล
จะไปทำจากไวเบเนียม
แล้วคุณที่โตอยู่แล้วแต่ต้องเล่นเด็กเนี่ยยากไหมครับ
ก็ไม่ยากค่ะ เพราะว่าเป็น professional
ยี่เนี่ยต่างจากภาคหนึ่งภาคสองแน่นอนภาคหนึ่งภาคสองก็คือจะอยู่คนเดียวภาคหนึ่งเนี่ยเป็นไงอะ
ภาคหนึ่งอยู่คนเดียวแล้วก็แบบนั่งเล่นเกมเล่นมือถืออะไรอย่างงี้คนเดียว
บ้า
ส่วนภาคสองไง
ภาคสองเริ่มพูดคุยเริ่มเล่น
เริ่มเล่นกับพวกเราแล้ว
เริ่ม
กับพวกเรา
เต้นเริ่ม
เริ่มเต้นเริ่มอะไรภาคสามเป็นไง
กลับไปเล่นอยู่คนเดียวคุยคนเดียวกับแพ้กันตอนนี้
ไม
ตอน่นี้คุยคนเดียวละ
นะ
แต่น้องสูงขึ้นนี่คือสิ่งที่เห็นได้ชัด
ค่ะ
คิดว่าภาคหนึ่งกับภาคสองเป็นยังไงภาคสามอะโหดกว่านั้นอีก
อืม
นั่น
ก็อ่ะนี้กลับมาถ่ายภาคสามแล้วสำหรับธี่หยด3ของเรา
ครับผม ครับ
นะครับผมวันนี้ก็กลับมาที่บ้านที่พวกเราคุ้นเคย
อืม
ค่ะ
ครอบครัวตัวยอ
ครับ
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่น้องหยาดของเรา
ค่ะ
นะออกไปสร้างครอบครัวแล้วมีเหตุให้กลับมาที่บ้าน
ใช
ครับ
นะแล้ว
่
อืม
ก็เป็นสีสันของบ้านในวันนี้
บ้านเรา
อืมกลับมาพร้อมลูกน้อย
เอ้ย
อุ้ย
อืมใช่ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นบรรยากาศเดิมๆแหละที่เราเจอมาสองภาคแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีสนุกดีค่ะ
เป็นไงพี่สาวตอนนี้ท้องแล้วมีน้องน้อยแล้ว
ก็ ตื่นเต้นค่ะเป็นอีแล้วนะคะ
อี
ยศเป็นไงบ้างน้องยศ
ใช่
ครับผมก็คิดถึงบรรยากาศการถ่ายทำในบ้านเนาะเพราะว่าในป่ามันร้อนเหลือเกิน
<laughs> แต่อยู่นี่รู้สึกร้อนกว่า
<laughs> อยาก ตอนนี้จริงๆร้อนกว่าแต่ว่ายังมีเจอน้องๆเจอทุกคนอะไรเงี้ยมันสนุกมันเฮฮา
เป็นไงยศ
ยอดครับ
ยอด
ครับ <laughs> ก็ดีครับรู้สึก happy เหมือนบรรยากาศเก่าๆกลับมาเนาะแบบภาคหนึ่งภาคสองภาคหนึ่งเราอยู่บ้านเยอะเนาะเราแบบภาคสองก็ได้อยู่ภาคสามนี่พอกลับมาแบบเห็นทั้งหมดก็รู้สึกแบบเหมือนหวนคืนกลับสู่ ภาคหนึ่งจริงๆในบ้านนี่ก็มีอะไรที่น่า
อืม
ติดตามอีกเยอะนะฮะมันเราไม่ได้มาแค่แบบมาเปิดซีนอะไรเงี้ยแต่ว่ามีอะไรอีกเยอะแยะมากมายก็อยากให้เราติดตามใช่ไหมครับพี่แบร์
แล้วก็จะบอกว่าเรื่องนี้น่าจะต้องยกให้กับคนนี้เลยน้องยี่ของเรา
อืม
ที่จะต้องเป็นแบบรับบทหนักสุด
ใช่
ในเรื่อง
จริงๆก็เกือบอยู่ทุกที่เลย อยู่ทุกที่ของภาค3เลยก็อยู่บ้านอยู่ถ้ำอยู่ป่า
ใช่
ใช่ ไปทุกที่แล้วก็ไปเจอพี่ยักษ์ค่ะ
ภาค2เนี่ยเรารวมกันฆ่าผีชุดดำไปแล้ว
เออ
อืม
แล้วทำไมมันยังมีเรื่องราว
อืม
ที่จะมาเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้อีก
เฮ้ยทำไมอ่ะ
หรือมันเป็นผีตัวใหม่
หรือมันผีตัวใหม่หรือว่า
หรือมันเป็นตัวเดิม
หรือมันยังไม่ตาย
หรือเราฆ่าผิดตัว หรือว่าเรื่องราวทั้งหมดเราฝันไป
เฮ้ย
บ้าไปแล้ว
ไป
หรือว่าความจริงแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือว่า
หรือจริงๆแล้วไม่มีภาค3
เราก็หวังว่านะครับผมธี่หยด3นะครับผมจะ ทำให้ทุกคนนะครับผมหวนคิดถึงนะครับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการถ่ายทำอยู่
ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวเจอกันได้ในทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับกับธี่หยด3นะครับผมเดือนตุลาคมนี้แน่นอนนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ร่วมมาสร้างปรากฏการณ์หนังไทยอีกหนึ่งเรื่องร่วมกับพวกเรานะครับ
อืม ครับ
นฤทธิ์ยุวบูรณ์นะครับเป็นผู้กำกับร่วมครับ
ชื่อธนเดชประดิษฐ์นะครับ ชื่อต้อมนะครับ เป็นกำกับร่วมกับคุณแป๊บนะครับในภาค 3 นี้นะครับ ต้องบอกว่าโจทย์ของเรายากนะครับ เพราะมันคือภาค3นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาคิดกันตั้งแต่เริ่มต้นว่าเราจะทำ mission ยังไง ให้ยักษ์ได้เจอสิ่งที่มันหนักหน่วง หรือเป็นอะไรที่อุปสรรคหนักกว่าภาค 1 ภาค 2 แต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องคงความเป็นลาย horror action อย่างที่บอกนะครับเพราะฉะนั้นภาคนี้เราก็เลยจับเรื่องราวให้ยักษ์ได้เจอ mission ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในน้ำในป่าหรือ mission ผีที่มันมีความตื่นเต้นมีความเข้มข้นมากขึ้น มันจะมีตัวละครผีที่คนดูอาจจะคาดไม่ถึงว่าเอ้ย อันเนี้ยมันเป็นผีที่แบบคนไม่ได้เห็นมานาน หรือเป็นผีที่แบบว่ามันเคยมีแต่ในเรื่องเล่าอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนดูว้าวขึ้นมาในภาคนี้ครับ
สิ่งที่จะได้เห็นอีกก็คือเรื่องของ location ที่ผมคิดว่าก็จะน่าจะมากที่สุดที่มันมี location ที่เราตั้งใจว่าอยากให้คนเห็นแบบมีความแปลกตาขึ้นในป่าในถ้ำมีแม่น้ำนะครับมีฉากที่อยู่ใต้น้ำแล้วก็ยังรวมไปถึงเรื่องของความหลอนที่เราคิดว่าในภาค2เนี่ยมันมีความแอคชั่นเยอะเป็นตัวนำนะครับเราก็มีความคิดว่ายังไงเนี่ยเราอยากได้ความหลอนของภาค1ความน่ากลัวใส่เข้ามาผสมกับแอคชั่นในภาคนี้มากขึ้นไม่ใช่แค่มีแต่เรื่องแอคชั่นนะครับผม
ผมเชื่อว่าภาค 2 ผมก็เชื่อว่าคนเสียน้ำตา แต่ภาคนี้ผมเชื่อว่าคนก็จะน้ำตาแตกแน่นอน
ภาคนี้เราก็ต้อง IMAX แน่นอนแล้วเราก็ดีไซน์มาสำหรับ IMAX ในเรื่องของภาพโอโถงของถ้ำที่แบบเมื่อดูใน IMAX คือมันจะดูความแบบยิ่งใหญ่ของถ้ำที่เราไปหา location ที่แปลกตามายังไง
ในภาคนี้เราอยากให้ภาพที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นเราผมกับคุณแป๊บแล้วก็ช่างภาพนะฮะ DP ก็เลยเลือกสไตล์การเล่าเรื่องด้วยภาพ โดยที่เราใช้อุปกรณ์เพิ่มขึ้นจาก 1 จาก 2 เพื่อให้ได้ภาพที่มันรู้สึกตื่นตาตื่นใจ ให้มันรู้สึกแตกต่างในขณะเดียวกันก็จะให้คนได้อรรถรสในการไปดู IMAX อย่างเต็มที่มากกว่าภาค 1 ภาค 2
เราก็ดีไซน์มาเพื่อคิดว่าจะเหมาะสมกับ IMAX นะครับก็อยากฝากให้ติดตามชมกันดูครับ
และนั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับผมกับรายการลงไปกองเบื้องหลังธี่หยด 3 ของเรานะครับผมโอ้บอกเลยว่าสนุกสนานบันเทิงกันทุกๆคนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งนักแสดงนะครับผมทีมงานต่างๆเองนะครับผมนี่ขนาดเบื้องหลังยังสนุกขนาดนี้ครับโหผมบอกเลย ในหนังจะสนุกขนาดไหนนี่แค่ซีนบ้านนะที่สำคัญนะจ๊ะฝากด้วยนะครับกับธี่หยด 3 ฉายแล้ววันนี้ที่เมเจอร์ ซีนีเพล็กซ์ครับ